สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณ ชินกันหรือยังเอ่ย วันนี้กลับมาทักทายคุณผู้ฟังผ่านทาง YouTube เช่นเคยนะคะ นั่นก็คือทาง RMUTP Live ซึ่งแต่เดิมเราออกอากาศผ่านทางเว็บไซต์นะคะ online dot r m u t p dot a c dot t h แต่อย่างที่แจ้งไปตอนนี้ยังคงมีปัญหาทางด้านเทคนิคนะคะ ก็เลยยังไม่มีการอัปโหลด episode ใหม่ๆเข้าไป แต่อย่างไรเราจะรีบแก้ไขแล้วก็ดำเนินการให้กลับมารับฟังได้หลากหลายช่องทางเหมือนเดิมนะคะ แต่ถึงอย่างไรทาง YouTube ก็ยังคงอัปโหลด episode ใหม่ๆก็ติดตามรับฟังได้ สำหรับวันนี้เราเดินทางกันมาถึงวันพฤหัสของสัปดาห์นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าอาทิตย์นี้เราอยู่กันกับหายนะที่เกิดขึ้นกับโรงงานหรือเอ่อสถานที่ต่างๆที่เกิดเหตุระเบิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ วันนี้นำเรื่องราวของคลังสารเคมีระเบิดค่ะ ซึ่งเป็นคลังสินเป็นคลังที่โอ้โห เรียกได้ว่าได้รับความสนใจ เพราะว่าเกิดเหตุอยู่ที่ท่าเรือคลองเตยนะคะ อุบัติภัยทางสารเคมีครั้งร้ายแรงที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ในครั้งนั้นนะคะ เกิดขึ้นในวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ณ โกดังเก็บสารเคมีท่าเรือคลองเตยของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ผลจากการระเบิดโกดังดังกล่าวนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกเป็นโกดังเก็บสารเคมีนะคะ ในครั้งนั้นสร้างความเสียหายทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ทำให้มีผู้คนบาดเจ็บจากการได้รับสารพิษตามมา และหาผู้รับผิดชอบในกรณีที่เกิดเหตุครั้งนั้นก็ไม่ได้ เพราะไม่มีแพทย์รายใดค่ะกล้าชี้ชัดถึงสาเหตุของการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้น ขณะเดียวกันนะคะ เหตุการณ์นั้นสะท้อนให้เห็นชัดเจนถึงความไม่พร้อม และขาดประสิทธิภาพในการรับมือกับอุบัติภัยฉุกเฉินของหน่วยงานภาครัฐค่ะ ในกรณีคลังสารเคมีระเบิดที่ท่าเรือคลองเตยนะคะ อย่างที่บอกสถานที่ก็อยู่ที่ท่าเรือคลองเตยกรุงเทพมหานคร การเสียหายในครั้งนั้นนะคะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีณที่เกิดเหตุ สี่ คน บาดเจ็บสาหัสกว่า สามสิบ คน เป็นตำรวจดับเพลิง สิบหก คน มีผู้ป่วยจากการได้รับสารพิษต้องเข้ารักษา ที่โรงพยาบาล หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน เป็นหญิงมีครรภ์ สี่ ร้อยเก้าสิบเก้า คน และ เป็นผู้ที่ไร้ที่อยู่อาศัยมากกว่า ห้าพัน คน รวมๆแล้วนะคะ ก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็เกินครึ่งหมื่นเลยทีเดียวกับการเหตุการณ์ คลังสารเคมีระเบิดที่ท่าเรือคลองเตยในครั้งนั้นน่ะนะคะ ต่อมาค่ะ มีผู้เสียชีวิตภายหลังเหตุการณ์ที่คาดว่าเกี่ยวเนื่องมาจากการรับสารพิษเข้าไปนะคะ มีเพิ่มอีก สี่สิบสาม คน รวมไปถึงมีผู้ป่วยเรื้อรังนะคะ อีกนับร้อยคนเลยทีเดียว ซึ่งผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเหล่านี้ล้วนไม่ได้รับการรับรองจากแพทย์ ว่าเกี่ยวเนื่องมาจากสารเคมีที่ได้รับเข้าไปในวันที่เกิดเหตุหรือเปล่า แล้วก็มีทรัพย์สินของชุมชนเสียหายรวมๆแล้วประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านบาท และทรัพย์สินของการท่าเรือแห่งประเทศไทยเสียหายประมาณ สี่สิบ ล้านบาทด้วยกัน โกดังเก็บสินค้านะคะ สามในห้าหลังถูกเผาจนหมดสิ้นเลยณวันนั้นค่ะ เดี๋ยวรายการ สิบ นาทีคดีดังจะค่อยๆมาลำดับเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ อุบัติภัยทางสารเคมีครั้งร้ายแรงที่สุดในประเทศไทยค่ะ เกิดขึ้นในช่วงบ่ายโมงเศษของวันเสาร์ที่ สอง มีนาคม ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เมื่อคลังเก็บสารเคมีหมายเลข สาม ของการท่าเรือแห่งประเทศไทย เกิดไฟไหม้และก็ระเบิดขึ้นที่ท่าเรือคลองเตย แม้จะมีการระดมรถดับเพลิงเข้ามาช่วยกันฉีดน้ำมากกว่า หนึ่งร้อย คันในขณะนั้น รวมไปถึงมีพนักงานดับเพลิงกว่า ห้าร้อย ชีวิต แต่การฉีดน้ำเพื่อดับไฟที่โหมลุกไหม้สารเคมีบางชนิด ยิ่งทำให้เกิดการระเบิดตามมามากขึ้น แรงระเบิดที่เกิดขึ้นนะคะ ทำให้บ้านเรือนในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตรพังเสียหายทันที และลูกไฟยังกระเด็นไปตกบนหลังคาบ้านของชาวบ้าน จนทำให้เปลวไฟลุกลามไปทั่ว บ้านไม้ของชาวบ้านในชุมชนเกาะลาว จำนวน หกร้อยสี่สิบสอง หลังคาเรือน กลายเป็นทะเลเพลิงในพริบตาค่ะ กว่าควันไฟที่เต็มไปด้วยสารพิษจะสงบลงก็ใช้เวลาถึง สาม วันด้วยกัน แต่กลิ่นเหม็นของสารเคมียังคงอบอวลไปทั่ว และรุนแรงมากขึ้นในยามฝนตก ผลจากความไม่รู้และไม่มีแผนในการรับมือกับเหตุการณ์ สารเคมีระเบิดร้ายแรงที่เกิดขึ้นทำให้ผู้เสียชีวิตทันทีณที่เกิดเหตุ สี่ คน ได้รับบาดเจ็บสาหัส สามสิบ คน แล้วก็มีผู้ป่วยจากการสัมผัสสารพิษนะคะ บาดเจ็บ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราย เป็นหญิงมีครรภ์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราย มีผู้ไร้บ้านที่ได้รับผลกระทบต่อเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะ ห้าพัน คนด้วยกัน ทั้งยังทำให้ชาวบ้านที่อยู่ระแวกใกล้เคียงเจ็บป่วยเรื้อรังตามมาอีกจำนวนมากและกลายเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีแพทย์ยืนยันถึงสาเหตุของการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นว่าได้รับผลกระทบมาจากการที่โกดังสารเคมีระเบิดหรือเปล่า มีเพียงผลตรวจสอบร่างกายของชาวบ้านจากหลายหน่วยงานที่บ่งชี้ตรงกันว่ามีสารเคมีหลายชนิดแทรกซึมเข้าไปสะสมในร่างกายของคนเหล่านั้น ไม่เพียงแต่ชาวบ้านจะได้รับผลกระทบทางสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจ อย่างไรก็ตามนะคะผลกระทบในครั้งนั้นร้ายแรงเหลือเกิน สารพิษจำนวนมากค่ะกระจายปะปนอยู่ในอากาศ แหล่งน้ำและที่ดินในบริเวณที่เกิดเพลิงไหม้ก็กลายเป็นกากสารพิษจำนวนมหาศาลสะสมอยู่ กรมวิทยาศาสตร์กองทัพบกหรือหน่วยงานที่เข้าไปดับเพลิงไหม้ในครั้งนั้นนะคะก็ได้รับผลกระทบมากมายผู้คนที่เข้าไปปฏิบัติการในครั้งนั้นก็ร่างกายก็เหมือนต้องสูดดมเอาสารพิษเข้าไปแล้วก็ทำให้ป่วยเรื้อรังนะคะด้านกองอนามัยสิ่งแวดล้อมสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครในขณะนั้นก็ตรวจพบเขม่า ซึ่งมีคาร์บอนแบล็กปะปนอยู่ใน เอ่ออากาศแล้วก็ปะมีสารเคมีชนิดอื่นๆนะคะปะปนอยู่ถูกพัดพาให้ตกไปอยู่ตามอาคารสถานที่ต่างๆซึ่งแน่นอนค่ะมันก็ปลิวไปตามทิศทางของลมนะคะซึ่งวัดแล้วก็กินระยะทางไม่ต่ำกว่า สิบสามจุดห้า กิโลเมตรเลยทีเดียวขณะที่ผลการเก็บตัวอย่างน้ำในบริเวณชุมชนเกาะลาวใกล้กับจุดที่เกิดการระเบิด ของฝ่ายสาธารณสุขกรุงเทพมหานครนะคะผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าน้ำเนี่ยมีการปนเปื้อนสารพิษนะคะทำให้สัตว์ ที่อาศัยอยู่เนี่ย ตายได้ในทันทีภายใน ยี่สิบสี่ถึงเก้าสิบหก ชั่วโมง ซึ่งสถาบันต่างๆก็ออกมา ยืนยันนะคะว่าผลกระทบในครั้งนั้นเนี่ยมันมากมายเหลือเกินค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ การท่าเรือแห่งประเทศไทยในฐานะของเจ้าของโกดังเก็บสารเคมีก็ให้การช่วยเหลือเฉพาะหน้าด้วยการให้เงินสงเคราะห์ครอบครัวละ หนึ่งพัน บาท ค่าทำศพ สองหมื่น บาทและจัดสรรงบประมาณไว้ประมาณที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทสำหรับสร้างแฟลตใหม่ที่ซอยอ่อนนุชซึ่งเป็นไปตามแผนเดิมของการท่าเรือนะคะที่ต้องการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยอีกกว่า สองร้อย ไร่นะคะ แต่ครั้งนั้นก็ไม่ได้ให้เงินชดเชยกับ ผู้ประสบภัยที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือผู้ที่เจ็บป่วยเรื้อรังเนี่ยก็ไม่ได้รับการเยียวยาแต่อย่างไรค่ะ ในช่วงนั้นนะคะสภาทนายความก็ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือในการยื่นฟ้องร้อง ค่าเสียหายแต่สุดท้ายก็ไม่มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นเนื่องจากการท่าเรือขอเจรจาและยินยอมจ่ายค่าชดเชยให้เฉพาะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าครอบครัวที่ออกมาต่อสู้เรียกร้องโดยจ่ายให้ครอบครัวละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่คิดดูสิคะว่า มันคุ้มกันไหมเงิน หนึ่งหมื่น กับการสูญเสียบ้านเรือนสูญเสียสุขภาพสูญเสียชีวิตของหลายๆครอบครัวที่เกิดขึ้นนะคะ และเมื่อการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะคะวางแผนและสร้างคลังสินค้าใหม่ขึ้นมาทดแทนสถานที่เดิมที่ถูกไฟไหม้ชาวชุมชนคลองเตยก็มีการรวมตัวกันประท้วงและเรียกร้องให้ย้ายคลังสินค้าที่อันตรายออกจากพื้นที่คลองเตยแต่การท่าเรือแห่งประเทศไทยก็ยังคงยืนยันที่จะเก็บสินค้าเหล่านี้เอาไว้ที่เดิมเพราะมีความจำเป็นต่อการเติบโตของอุตสาหกรรมในประเทศไทยการย้ายคลังสินค้าจึงกลายเป็นเรื่องขัดแย้งที่ค้างคาระหว่างการท่าเรือแห่งประเทศไทยและชาวชุมชนคลองเตยจากนั้นเป็นต้นมา อย่างไรก็ตามค่ะโศกนาฏกรรมทางสิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่เกิดขึ้นจากคลังเก็บสารเคมีระเบิดที่ท่าเรือคลองเตยยังสะท้อนให้เห็นถึงความไม่พร้อมและการขาดประสิทธิภาพในการรับมือกับอุบัติภัยฉุกเฉินของหน่วยงานภาครัฐทุกระดับ การไม่มีกระบวนการแล้วก็รวมไปถึงกระบวนการยุติธรรมในการชดเชยการปิดบังข้อมูลการไม่บอกความจริงว่าสารเคมีที่ระเบิดไฟไหม้นั้นมีสารเคมีอะไรบ้างจนสุดท้ายมันก็ช้าเกินไปทำให้มีผู้ป่วยเรื้อรังแล้วก็ส่งผลกระทบเสียชีวิตตายไปอีกหลายสิบคนนะคะถึงแม้จะไม่มีการยืนยันจากแพทย์ว่ามันเชื่อมโยงกับ เหตุการณ์การระเบิดของ เอ่อคลังสินค้าเคมีที่ท่าเรือคลองเตยในครั้งนั้นหรือไม่แต่ผลการพิสูจน์ร่างกายในทุกๆคนก็ยืนยันว่ามีการสะสมของสารเคมีหลายชนิดในร่างกายมันก็สะท้อนให้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ดังนั้นนะคะก็ อย่างที่บอกค่ะผู้ที่เกี่ยวข้องเองพอเกิดเหตุขึ้นมาแล้วหนึ่งรับมือให้ถูกวิธีสารเคมีบางตัวเอาน้ำฉีดไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันจะระเบิด มันอาจจะต้องใช้ตัวอื่นในการดับเพลิงนะคะสองเปิดเผยข้อมูลความจริงป้องกันผู้คนเอาชีวิตให้ได้รอดได้มากที่สุดอย่างไรก็ตามทรัพย์สิน มันสูญหายไปมันยังหากลับคืนมาใหม่ได้แต่ชีวิตสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นต้องรักษาชีวิตทั้งทางด้านผู้ปฏิบัติงานผู้คนระแวกนั้นที่เกี่ยวข้องก็คือต้องต้องให้ความรู้เขามากๆอพยพได้ต้องรีบอพยพไม่ใช่สุดท้ายแล้วเกิดโศกนาฏกรรมที่ร้ายแรงเช่นนี้อีกนะคะอย่างไรก็ตามทุกความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกค่ะทุกไรทุกเนื้อหาที่นำมาบอกเล่าผ่านสิบนาทีคดีดังไม่เคยอยากให้เกิดขึ้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้ รายการสิบนาทีคดีดังก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้กลับมารับฟังกันได้ใหม่ในวันศุกร์เป็นวันสุดท้ายของ episode ในตอนของการระเบิดแล้วก็การไฟไหม้โกดังและจะเป็นเรื่องราวที่ไหนติดตามรับฟังกันได้ทาง YouTube นะคะทาง เอ่อ RMUTP Live วันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ